สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่ชื่อดังมากๆคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย
ค่ะ ใครหรอคะ
ฟาโรห์องค์สุดท้ายแห่งอียิปต์ครับ คลีโอพัตราที่ 7 นั่นเอง
อ๋อ คลีโอพัตรานี่เอง
ใช่ครับ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมา จากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งบันทึกฝั่งโรมันเอง บทวิเคราะห์ยุคใหม่ๆ แล้วก็มี ข้อมูลจากฝั่งอียิปต์ด้วย
น่าสนใจค่ะ เพราะพอพูดชื่อคลีโอพัตราปุ๊บเนี่ย ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คงเป็นหญิงงาม ใช่ไหมคะ ที่แบบ ใช้เสน่ห์
ยั่วยวนผู้นำโรมอย่างซีซ่าหรือมาร์กแอนโทนีเพื่ออำนาจอะไรแบบนั้น
<laughs> ภาพจำยอดฮิตเลยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ซึ่งภาพจำนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าส่วนใหญ่มากๆเลยมาจากบันทึกของฝั่งโรมัน
ที่เป็นคู่แข่งเป็นศัตรูกันโดยตรง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เป็นฝ่ายที่ชนะสงครามในท้ายที่สุดด้วย เรื่องราวมันก็เลยอาจจะ เอ็นเอียงไปทางนั้นหน่อย
แต่พอเราลองมาดูข้อมูลหลาย ๆ ด้านประกอบกันนะครับ โดยเฉพาะหลักฐานจากยุคนั้นจริง ๆ หรือมุมมองนักประวัติศาสตร์หลัง ๆ เนี่ย มันทำให้เห็นภาพที่ต่างออกไปเยอะเลย
ค่ะ ยังไงบ้างคะ
คือพระนางไม่ใช่แค่สวยมีเสน่ห์อย่างเดียว แต่เป็นนักปกครองที่ฉลาดมาก มีการศึกษาดีเยี่ยมเลยนะ เป็นนักการทูต นักยุทธศาสตร์เก่งๆคนหนึ่งเลย
อืม
ที่แบบพยายามสุดๆเลยนะ ที่จะรักษาอาณาจักรอียิปต์ที่ตอนนั้นก็ ค่อนข้างจะอ่อนแอแล้วท่ามกลางอำนาจของโรมที่กำลังแบบพุ่งแรงมาก
ใช่เลยค่ะ บริบทตอนนั้นคือซับซ้อนจริง ๆ นะ คือต้องเข้าใจว่าคลีโอพัตรามาจากราชวงศ์ปโตเลมี
ๆ ที่เป็นชาวกรีกมาซิโดเนียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปกครองอียิปต์มาเกือบ3ศตวรรษแล้ว แต่ยุคของพระนางเนี่ยเป็นช่วงที่อาณาจักรเริ่ม เรียกว่าขาลงแล้วล่ะค่ะ
มีปัญหาภายในเยอะเลย
เยอะมากค่ะ ทั้งแย่งชิงบัลลังก์กันเองในหมู่พี่น้อง ซึ่งแบบรุนแรงมากนะคะ แล้วก็ปัญหาการเมืองภายในอีก แถมยังต้องรับมือกับอิทธิพลโรมที่เข้ามาเรื่อย
คือตอนนั้นอียิปต์นี่เหมือนอยู่ในสถานะ คล้ายๆกึ่งกึ่งเมืองขึ้น หรือที่เขาเรียกว่ารัฐในอารักขาของโรมแล้วใช่ไหมครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ โรมมีอิทธิพลสูงมากในการกำหนดนโยบายสำคัญสำคัญของอียิปต์ ส่วนหนึ่งก็มาจากหนี้สินก้อนใหญ่เลยที่ฟาโรห์องค์ก่อนๆ โดยเฉพาะ พระบิดาปโตเลมีที่ 12 ไปสร้างไว้กับโรม
อ๋อ ก็เลยเป็นข้ออ้างให้โรมเข้ามาแทรกแซงได้ตลอด
ใช่ค่ะ ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย จุดที่น่าทึ่งมากๆของคลีโอปัตราที่ข้อมูลหลายแหล่งยืนยันตรงกันเลยนะ คือเรื่องความสามารถทางปัญญา
การศึกษาดีเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ พระนางโตในอเล็กซานเดรีย ซึ่งตอนนั้นเป็นศูนย์กลางความรู้ของโลกเลยนะ ว่ากันว่าตรัสได้หลายภาษามาก
กี่ภาษาครับ ได้ยินว่าเยอะมาก
มีบันทึกว่าอาจจะ 9 หรือบางแหล่งบอกว่าถึง 12 ภาษาเลยทีเดียว
โอ้โห สุดยอด
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ และเป็นจุดที่แบบพลิกเกมได้เลย คือการที่ฟาโรห์เชื้อสายกรีกคนนี้เนี่ย เป็นคนแรกในรอบ 300 ปีเลยนะ ที่ตั้งใจเรียนภาษาอียิปต์โบราณจริง ๆ
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
กับคนอียิปต์พื้นเมืองได้โดยตรงเนี่ยช่วยให้พระนางสร้างความผูกพันได้ สร้างความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน
ลดช่องว่างระหว่างผู้ปกครองกับประชาชน
ใช่ค่ะ สร้างความชอบธรรมในหมู่ประชาชนได้ดีกว่าฟาโรห์องค์ก่อนๆเยอะเลย ที่เหมือนเป็นคนนอกมาปกครอง อันนี้ช่วยเสริมอำนาจภายในได้มากจริง ๆ ค่ะ
แล้วพอมาดูเรื่องความสัมพันธ์กับผู้นำโรมันบ้าง อย่างจูเลียสซีซาร์เนี่ย ข้อมูลก็ชี้ไปทางเดียวกันว่า มันเป็นมากกว่าเรื่องรักๆใคร่ๆส่วนตัวนะ
ค่ะ มันเป็นการเมืองล้วนๆเลยก็ว่าได้นะตอนนั้น
ใช่ครับ ตอนนั้นคลีโอพัตราเพิ่งโดนยึดอำนาจไปโดยฝั่งน้องชายใช่ไหมครับ ซีซ่านี่คือเหมือนเป็นทางรอด เป็นไพ่ใบสำคัญทางการเมืองเลย ที่จะช่วยให้กลับมาครองบัลลังก์ได้
การตัดสินใจลอบเข้าพบซีซ่าที่มีตำนานเล่าว่ามนตัวในพรมไปหานี่ก็คือ โหต้องใจกล้ามากๆ
ทั้งกล้าทั้งฉลาดเลยนะครับ แล้วการมีโอรสด้วยกันคือซีซาเรียนเนี่ย ก็ยิ่งเป็นการผูกมัดความสัมพันธ์เป็นพันธมิตรทางการเมืองที่แน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ เป็นการเชื่อมโยงอำนาจ เชื่อมโยงสายเลือดระหว่างอียิปต์กับโรมเลย
ครับผม แล้วพอได้อำนาจกลับคืนมาแล้ว พระนางก็ไม่ได้พึ่งแต่โรมอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ มีบันทึกหลายอย่างเลยที่แสดงให้เห็นว่าทรงพยายามบริหารจัดการภายในประเทศอย่างจริงจังมาก
ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่อง การพยายามปฏิรูปค่าเงิน เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องนะคะ ส่งเสริมการค้ากับดินแดนทางตะวันออก
อือฮึ
แล้วก็มีอีกเรื่องที่ฉลาดมากๆเลย คือการประกาศตนเป็นไอซิสองค์ใหม่
เทพีที่ชาวอียิปต์นับถือมาก
ใช่ค่ะ เป็นเทพีองค์สำคัญมาก การทำแบบนี้เป็นการผสานวัฒนธรรมกรีกกับอียิปต์เข้าด้วยกัน แล้วก็สร้างบารมีความเป็นฟาโรห์ในสายตาประชาชนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
เป็นการสร้างความชอบธรรมที่แยบยลจริง ๆ ครับ และพอมาถึงความสัมพันธ์กับมาร์กแอนโทนีบ้างล่ะครับ หลังจากซีซ่าเสียชีวิตไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรที่สำคัญมากๆนะคะ ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะมีเป้าหมายคล้ายๆกัน คืออยากจะสร้างจักรวรรดิใหม่ในฝั่งตะวันออก
โดยมีอเล็กซานเดรียเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่ แข่งกับโรม
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่มันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญ คือพิธีที่เรียกว่าการมอบดินแดนแห่งอเล็กซานเดรีย
อ๋อ ที่แอนโทนียกดินแดนโรมันหลายส่วนให้คลีโอพัตรากับลูก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือประกาศยกย่องซีซาเรียนว่าเป็นทายาทตัวจริงของซีซ่าด้วย
ๆ อันนี้กระทบออกทาเวียนที่โรมเต็มๆเลยสิครับ
เต็มๆเลยค่ะ จุดนี้แหละกลายเป็นจุดแตกหักเลย ออกทาเวียนซึ่งต่อมาคือจักรพรรดิออกุสตุสเนี่ยใช้โอกาสนี้โจมตีแอนโทนีกับคลีโอพัตราหนักมาก
สร้างภาพให้คลีโอพัตราดูเป็นศัตรูของโรมไปเลย
ใช่ค่ะ สร้างภาพเป็นนางมารร้ายจากตะวันออก เป็นภัยต่อชาวโรมัน คือใช้สงครามโฆษณาชวนเชื่อเต็มที่เลย ปลุกปั่นความเกลียดชัง
จนนำไปสู่สงครามกลางเมืองโรมันครั้งสุดท้าย
ค่ะ แล้วก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของแอนโทนีกับคลีโอพัตราในยุทธนาวีที่อัคติอุม
ซึ่งการรบครั้งนั้นก็มีคนวิเคราะห์เหมือนกันนะว่า การถอยทัพของทั้งคู่อาจจะไม่ใช่ความขี้ขลาดอย่างที่บันทึกฝั่งโรมันว่าไว้
ใช่ค่ะ มีทฤษฎีว่าอาจจะเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่วางไว้แล้ว เพื่อรักษาชีวิตผู้นำกับทรัพย์สินบางส่วน ไม่ใช่หนีทัพแบบขี้ขลาด
แต่สุดท้ายก็ต้านกระแสการเมืองเรื่องเล่าของฝั่งออกตาเวียนไม่ได้
ถูกต้องค่ะพ่ายแพ้ทางการเมืองไป
แล้วในวาระสุดท้ายของชีวิตล่ะครับ เมื่อรู้ว่าไม่รอดแล้วกำลังจะถูกจับไปแห่ประจานที่โรม
พระนางก็เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองค่ะ มีบันทึกคำพูดสุดท้ายไว้ด้วยนะคะว่า ข้าพเจ้าจะไม่ถูกนำไปแห่ประจานในขบวนชัยชนะ
โอ้โห เป็นการปฏิเสธอำนาจของผู้ชนะครั้งสุดท้ายเลยนะ ควบคุมภาพลักษณ์ตัวเองจนวินาทีสุดท้าย
ใช่ค่ะ ส่วนวิธีการนี่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ เรื่องงูพิษกัด อาจจะเป็นงูเห่าอียิปต์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์
ก็อาจจะเป็นเรื่องที่แต่งเติมทีหลังเพื่อเสริมตำนานหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นยาพิษที่เตรียมไว้อย่างดี อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่เหมือนกัน
ครับ พอได้ฟังภาพรวมจากข้อมูลหลาย ๆ ด้านแบบนี้แล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่าคลีโอพัตราเป็นบุคคลที่ซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าภาพจำเดิม ๆ ที่เรามีเยอะเลยนะครับ
มาก ๆ เลยค่ะ พระนางคือผู้นำหญิงที่ต้องต่อสู้ในโลกที่ผู้ชายเป็นใหญ่ ต้องใช้ทั้งปัญญา การทูต ความกล้า เพื่อปกป้องอาณาจักรตัวเองในสถานการณ์ที่แบบเสียเปรียบสุด ๆ เลย
ใช่ครับ แม้ว่าผลสุดท้ายคือความพ่ายแพ้อียิปต์ถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของโรมไป แต่เรื่องราวการต่อสู้ของฟาโรห์องค์สุดท้ายคนนี้ก็ยังถูกเล่าต่อๆกันมา ตีความใหม่ๆอยู่ตลอด
อืม นั่นสินะคะ
มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับ
น่าคิดนะคะว่า ถึงแม้ในทางประวัติศาสตร์ Cleopatra จะพ่ายแพ้ในสงคราม การเมือง อาณาจักรล่มสลายไป แต่การที่เรื่องราวของพระนาง ชื่อเสียง ภาพลักษณ์ ไม่ว่าจะจริงหรือถูกแต่งเติมบ้างก็ตามเนี่ย มันยังทรงพลังมาก
ยังคงอยู่มา 2,000 กว่าปี
ๆ ใช่ค่ะ ยังมีชีวิตชีวาสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังมาตลอด แบบนี้มันอาจจะเรียกว่าเป็นชัยชนะในอีกรูปแบบหนึ่งได้ไหมนะ ชัยชนะที่อาจจะเหนือกว่าในสนามรบด้วยซ้ำ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของคลีโอพัตรากันไปพอสมควรแล้ว หวังว่าผู้ฟังจะได้มุมมองใหม่ๆ กลับไปนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และติดตาม Brain Nuggets Time Podcast ด้วยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม Brain Nuggets Time Podcast ด้วยนะคะ